กรรมเก่าก็รอรอมศรเอก็ไม่เอกสรอากมเก่า <c oughs> เรียกโดยภาษาบาลีว่าปุรานกรกมก็แปลว่ากรรมอ,อันเป็นของเก่าหรือเรียกสั้นๆว่ากรรมเก่า ความหมายแห่งคำว่ากรรมเก่านี่แยกออกได้เป็นสองประเภทคือภาษาคนอย่างหนึ่งภาษาธรรมอย่างหนึ่งภาษาคนซึ่งเป็นเรื่องของสีและธรรมนั่นเราก็เข้าใจกันอยู่โดยมากแล้วว่ากรรมเก่านั่นหมายถึงอะไรข้อนี้เข้าใจกันอยู่แต่เดิมแล้วว่าหมายถึงกร,รม ในชาติก่อนก่อนหรือในภพก่อนก่อน <c oughs> ซึ่งตามมาให้ผลอยู่ในชาตินี้ถ้ามีผลอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มองเห็นว่าเป็นกรรมอะไรในชาตินี้ก็ยกให้เป็นเรื่องของกรรมเก่าคือกรรมในชาติก่อนก่อน ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับภาษาสีลธรรมที่นี่ที่เป็นภาษาปรมตถธรรมหรือที่เรียกว่าภาษาธรรมโดยตรงนั้นได้มีพระพุทธภาษิตแสดงไว้เป็นอย่างอื่น ย,ย,ย่างพระพุทธภาตินิทานวัตสังยุตติกายีิว่าหน้ายังพิกเ,ก,เกายโยตุมหากลงลูกอรพิกษุทั้งหลายกรรมนี่ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายหน้าปิอันเยสั่งและไม่ใช่ของคนเหล่าอื่นปูรานมิทางพิกเ,กเวกรรมมังนี่เป็นกรรมเก่าพิกสุทังหลาย อภิสังกระตังอภิสังเจตจิตังเวทนียังพัดสับพังอันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วเป็นธรรมอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้วและเป็นธรรมที่รู้สึกได้ดังนี้สรุปความว่าสิ่งที่เรียกว่ากรรมเก่านนที่นี้คือร่างกาย ยังมีพระพุทธภาษิตในสลายสนะสังยุตีกแห่งหนึ่งว่าจากคุ้งพิกเวบุราณกรรมมั่งดูก่อนพิกษุทั้งหลายตาชื่อว่ากรรมเก่าอภิสังกตังอภิสันเจตจิตตังเวษนียังพัดสบพังอันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นธรรมอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว เป็นสิ่งที่รู้ได้โซตังพิกเวปุรานกรรมมั่งพิกจุทั้งหลายหูเป็นกรรมเตาทานังพิกเวปุรานกรรมมั่งดูก่อนพิจุทั้งหลายจมูกเป็นกรรมเตาจิวห้าพิกเวปุรานกรรมมั่งดูก่อนพิจุทั้งหลายลิ้นเป็นกรรมเ่าตาโยพิกเวปุรานกรรมมั่ง กายดูวยความพิสูจทั้งหลายกายเป็นกรรมเก่ามาโนพิสเวปุราณกรรมมั่งดูวความพิสูจทั้งหลายใจเป็นกรรมเก่าอาภิสังสตงสังไปเสนเจตยิตังเว,งเว,งเวงทนิยังทัดทงังอันบุคคลถึงรู้ว่าเป็นภาพอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วอันปัจจัยให้รู้พร้อมเฉพาะแล้วเป็นสิ่งที่พึงรู้ได้ อีทางวัจติภุราณกรรมมังนี่เรากล่าวว่ากรรมเกา่า <c oughs> สรุปความว่ากรรมเก่าที่ทรงแสดงในที่นี้คือร่างกายในที่แห่งหนึ่งทรงแสดงอายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นกรรมเกา่ <c oughs> าความกรน,นี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยาก ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายลองค่อยรดูเองในทีน่นี้จะแสดงความคิดเห็นเป็นส่วนตัวไหว้ดังดังนี้คือเมื่อพูดถึงกรรมเก่าหมายถึงกรรมในชาติก่อนที่ได้กระทำไหว้แล้วให้ผล ออกมาเป็นอะไรเราก็มักจะเรียกสิ่งนั้นเป็นสั้นแต่สั้นสั้นว่ากรรมเก่าแทนที่จะพูดว่าผลของกรรมเก่าผลของกรรมเก่านั้นได้ชื่อว่ากรรมเก่าในที่นี้ซึ่งมันไม่ถูกตามตัวหนังสือรูหมายถึงผลของกรรมเก่าแต่ภาษาพูดก็พูดสั้นๆว่ากรรมเก่า ชนีดกรรมชนิดนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการกระทำะลงไปตรงๆแต่เป็นเรื่องที่เนื่องกันอยู่กับการกระทำถ้าจะมองดูดีแล้วถามว่าอะไรเลืออยู่จนกระทั่งบัดนี้ <c oughs> <ๆ>ก็จะเห็นได้ชัดว่าร่างกายที่ปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งขึ้นมันแหละเป็นกรรมเก่า ก็เลยกลายเป็นกรรมของธรรมชาติในภาษาธรรมไม่ใช่สตัดบุคคลตัวตนอะไรที่ไหนที่เป็นผู้ทาแต่ถ้าจะสมมติให้เป็นบุคคลทำม,มันก็เหลืออยู่เป็นร่างกายอย่างนี้หรือจะแยกออกเป็นตาหูจมูกลินกายใจก็ได้นี่เรียกว่ากรรมเก่าในพระพุทธภาสิที่ทรงแสดงไว้ โดยสรุปความว่าอิติโคพิก,กเวเทสิตังววมยาปุราณกรรมมังดูกอรภิกษุทั้งหลาย <c oughs> กรรมเก่าอันเราแสดงแล้วมีอยู่โดยประการชนีต่อจากนี้ก็ทรงชักชวนให้ภิกษุทั้งหลายประกอบความเพียรอย่างยิ่งในกรรมมโรธ และกรรมมิโรธพามินีปฏิปทาคือให้ปฏิบัติอัตถานกิจกรรมเพื่อความดับไม่เหลือแห่งกรรมเรียกว่าถึงซึ่งวิมุตจึงมีงความสิ้นไปแห่งกายกรรมวจีกรรมและมนโนกรรม เป็นนั้นว่ากรรมเก่าก็สิ้นไปคือไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือไม่มีความหมายอีกต่อไปดังนี้